ว่าเห็นใน Google เขาบอกว่าถุงละสิบสี่บาทแต่ว่า บอกไปเลย
คุณมีพัสดุค้างส่งอยู่ที่ศุลกากร กรุณากดหนึ่งเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ฮัลโหลเบลล่าพูดค่ะ
หากเจอเหตุการณ์แบบนี้ แสดงว่าคุณกำลังถูกหลอก คุณจะทำอย่างไร หนึ่ง หากคุณกำลังสนทนาให้ตั้งสติและห้ามบอกข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาด สวัสดีครับ ขอทราบเลขบัตรประชาชนด้วยครับ
จำไม่ได้ค่ะ
สอง ห้ามโอนเงินไปให้โดยเด็ดขาด คุณต้องโอนเงินเพื่อชำระภาษีค่าปรับจำนวน ห้าพัน บาทก่อนนะครับ
ทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีอยู่ห้าบาทค่ะ
สาม หรือง่ายๆ คือตัดสายทิ้งซะ สี่ นำเบอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้าระบบเครือข่ายมือถือเพื่อตรวจสอบพร้อมบล็อกเบอร์ดังกล่าว และส่งต่อให้กับศูนย์ พี ซี ที เพื่อดำเนินการไม่ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้เบอร์นี้หลอกประชาชนได้อีก และจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สายด่วนระบบเครือข่ายมือถือ เอ ไอ เอส หนึ่งหนึ่งแปดห้า True เก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดี แท็ก หนึ่งหกเจ็ดแปด เด็กน้ำพ่นต่อต้านคอร์รัปชันและกลโกง
แห่งการศึกษา มุ่งความเป็นเลิศเรียนรู้ชูปัญญา รักษาวัฒนธรรมแห่งความเป็นไทย